อันนี้เป็นสีออกเงินเงินนะคะ สีส้ม สีออกกะปินะคะ สีเปลือกมังคุดกะปิกะปินะคะ อันนี้ก็จะเป็น สีเขียวอะค่ะ เขียวฟ้า อันนี้แดง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เสื้อผู้ชายจะออกสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลนะคะ ข้างล่างก็สลับสี สีเงิน สีขาว สีเขียว ตัวนี้สีพื้นก็จะเป็นสีออกกะปิอะค่ะ สีเปลือกมังคุดกะปิแบบนี้ค่ะ นี่ด้านหลัง ตัวนี้ที่เป็นสีส้ม สีส้มกับสีเงิน ด้านหลังนะคะ สำหรับตัวนี้ ก็จะเป็นสีเขียว ผู้หญิงเขียวผู้ชายสี เปลือกมังคุดนี่นะคะ ด้านหลังก็ปักแบบนี้ งานปักจะแตกต่างกันในแต่ละตัวนะคะ เพราะว่า เป็นงานมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่ง อันนี้จะเป็นสีส้ม ตัวนี้สีฟ้านะคะ ดูด้านหลัง งานปักก็จะแน่นๆ แล้วแต่ตัวนะคะ